งั้นความรู้ภายใต้ factor ของสภาพแวดล้อมเนี่ย เราต้องรู้ให้ได้ว่า เบื้องหลัง ของการแสดงออกแบบนี้เบื้องหลังเขาคืออะไร ถ้าเราไม่เข้าใจเบื้องหลังแสดงว่าเรายังขาดความรู้ นะครับ งั้นหลักสูตรนี้นะครับ จะพูดถึง Smart Officer พูดในหน่วยงานในหน่วยในหน่วยที่เล็กที่สุดก็คือในครอบครัวถ้าผมเป็นสมาชิกในครอบครัว ผมก็จะเป็น Smart Officer ของครอบครัวผม แล้วที่ดูมาทั้งหมดเนี่ยจะมีรูปการ์ตูนคอยหลอกหลอนเราตลอดเวลาก็คือรูปนี้ครับ ว่าคนทุกคนเกิดมาเนี่ยหัวใจ ยิ่งใหญ่ หัวใจยิ่งใหญ่ เวลาโตขึ้นโตขึ้นหัวใจก็เล็กลงเล็กลง แล้วก็ไปมองแต่ วัตถุ หรือเงินตา เนี่ยครับ เป็นหลัก และการเป็นภาพแบบนี้เนี่ยนะครับ สำนักงานเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยทำรายงานออกมานะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย ผลที่ได้มาสิบข้อ ข้อที่หนึ่งเลยครับ ทำให้สังคมเป็นสังคมวัตถุนิยม อันนี้เป็นรายงานของสภาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเองนะ เราไม่ได้ไปกล่าวหาเขาแต่เขายอมรับว่าสิ่งที่เขาพัฒนามาเนี่ย ทำให้สังคมเป็นแบบนี้ ส่วนที่เก้าข้อเดี๋ยวไว้ว่าที่หลังเอาแค่ข้อเดียวก่อน นะครับ งั้น เออเราก็ต้องมาดูว่าการพัฒนาศักยภาพชาญฉลาดของ บุคลากรเนี่ย ด้วยหลักการเข้าใจธรรมชาติ ที่มีความสัมพันธ์มั่นคงต่อกันเป็นระบบ มีความสัมพันธ์มั่นคงนะผมใช้ มีคนเขาตรวจพูฟเขาบอกอาจารย์เอาคำว่ามั่นคงออกได้ไหมผมไม่ได้นี่คือหัวใจเลย นอกจากสัมพันธ์กันแล้วมันมั่นคงด้วย นะครับ พร้อมเทคนิควิธีสร้างความสำเร็จสามมิติ และความสุขสามมิตินี่คือศัพท์ใหม่อีกแล้วนะ อะไรคือความสำเร็จสามมิติ และอะไรคือความสุขสามมิติ เรียนหลักสูตรนี้มีแต่คำถาม ที่ท่านจะต้องตอบไม่ใช่ผมตอบ นะครับ ท่านตอบไม่ได้ก็เรื่องของท่าน ไม่ใช่เรื่องของผม แต่ถ้าท่านอยากจะตอบแล้วยังตอบไม่ได้คุยกันได้ นะครับ มีรูปมาอีกรูปและตัวการ์ตูน การเดินไต่บนเส้นเชือก นะครับ ต่อจากนี้จะไปเร็วเพราะทั้งหมดที่ต่อจากนี้ไปเนี่ยอยู่ใน paper ที่อยู่บนหน้าท่านแล้วนะครับ ไม่ต้องอ่านเลยนะครับผมไม่ต้องอ่านไม่ต้องบรรยายเพราะท่านตอบไปแล้ว นะครับ เนี่ยวิธีย่นเวลาของผม ทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน paper ที่ท่านอ่านไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ มี keyword อีกอันหนึ่ง ก็คือตัวนี้ครับ ไอ คิว help your smart higher but อี คิว help your smart fire ตำแหน่งนี้ผอ.ที่องค์กรนี้หรือ ซี อี โอ องค์กรนี้ คนที่จะจบจะต้องจบนี่จบนี่เรียนนี่เรียนนี่ได้เกียรตินิยมแบบนี้นี่นี่นี่ คุณได้ตำแหน่งนั้นไป แต่ไม่ได้การันตีว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งนั้นแบบ smart ถ้าคุณไม่มี อี คิว นะครับ อันนี้ก็อยู่ใน paper แล้ว เพียงแต่ว่าอะไรที่สำคัญผมก็จะขออนุญาตนิดนึง